6 ราศีจะมีข่าวดีมีเรื่องดีๆเข้ามาชีวิตจะกลับมาตั้งตัวได้อีกครั้ง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวง Pad Horo Tarot จะมีราศีใดกันบ้างเดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ ราศีเมถุน ราศีมีน ราศีกุม ราศีกัน ราศีมังกร และ ราศีกรกฎครับ จะทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือคอยให้คำแนะนำจะไม่เหนื่อยเพียงลำพังเหมือนที่เคยผ่านมาดวงจะกลับมามั่นคงได้อีกครั้งใครที่กำลังท้อใจเหนื่อยใจจะได้หลุดผ่านพ้นไปนับจากนี้จะมีแต่เรื่องที่ดีเข้ามาอาจารย์พัดขอให้ทุกท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตหลุดพ้นจากเรื่องร้ายๆขอให้คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะครับถ้าชอบก็กดหัวใจกดติดตามกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ